สวัสดี FC เสี่ยเษมรถขุดทุกคนทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งแปลงนะครับ กับพื้นที่พิกัดก็อยู่ที่บ้านตาแบน ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นพื้นที่หน้าแคบ ด้านหน้าความกว้างอยู่ที่ประมาณ 40 เมตรนะครับ ด้านหลังก็อยู่ที่ประมาณ 30 นะครับ ก็เป็นงานที่ออกแบบให้สมดุลกับพื้นที่หน้าแคบนะครับ ก็มีสระด้านหน้า ตรงที่กว้างก็จะขุดใหญ่นะครับ แล้วก็จะแคบไปข้างหลังเรื่อยๆ นะครับ เราก็จะออกแบบด้วยการขุดให้สมดุลกับพื้นที่ และก็ประโยชน์ใช้สอยให้มากที่สุดกับการออกแบบนะครับ สำหรับหลังคันเราก็จะเน้นความกว้าง อีกข้างหนึ่งก็จะเน้นทำที่อยู่อาศัย ปลูกพืชผักต่างๆ นะครับ ถ้าเราซอยร่องเล็กๆ ก็จะใช้ประโยชน์ใช้งานไม่ได้นะครับ มันก็จะพอเรียกว่าพอกระเทินนะครับ รถก็วิ่งไม่ได้ไปไม่ได้นะครับ การบริหารจัดการกับพื้นที่มันก็ยาก แล้วก็ตรงไหนที่ไปไม่ได้ก็อาจจะขี้เกียจไป ถ้ารถวิ่งได้หรือขนของขนปุ๋ยขนจอบขนเสียม วิ่งมาได้ก็จะง่ายต่อการบริหารจัดการพื้นที่ของเราให้ได้สะดวกมากที่สุดนะครับ ในการออกแบบของเราจะเห็นความสำคัญนะครับ ของพื้นที่ออกแบบให้ลงตัวและสมดุลมากที่สุดนะครับ ร่องก็จะได้กว้าง เลี้ยงปลาได้ สระก็จะได้กว้างลึกนะครับ สามารถที่จะเก็บกักน้ำได้จริงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านท้ายนะครับ บ่อก็จะเล็กหน่อย ก็บ่อเล็กแต่ว่า <laughs> น้ำนี่ออกดีมาก ฝั่งนี้นะครับ ทางทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบดูเนาะ นี่น้ำ ดูน้ำนะครับ ความลึกก็ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรแล้วนะครับ ความลึกของน้ำออกดีมาก น้ำแล้วก็ด้านหน้าก็ซึมออกมาเรื่อยๆ นะครับ จากการสังเกตได้ สังเกตดูอยู่ 2-3 วันนะครับ น้ำก็จะเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ด้านหลัง เราก็จะไว้กว้างนะครับ ซึ่ง ไว้ด้านนี้น่าจะเป็นการปลูกไม้ป่าได้นะครับ ประมาณ 15 เมตรนะครับ เราจะไม่ทำแคบ จนเกินไปนะครับ เพราะว่า เน้นการใช้ประโยชน์ใช้สอยการเพาะปลูก ให้ได้มากสูงสุดนะครับ แล้วก็ สมดุลกับ น้ำและพื้นที่ นะครับ ในการออกแบบพื้นที่หน้าแคบนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ ซึ่ง ด้านนอกเราก็ รีดให้ยังดีเลย นะครับ ดูความกว้างก็จะ สะดวกสบายนะครับ วิ่ง ออกกำลังกายหรือว่า รถปิกอัพนะครับ วิ่งรอบดูแล้วนะครับ เหลือๆนะครับ ปลูกต้นไม้ไป เหลือๆเลยวิ่งสบายเลยนะครับ น้ำออก ค่อนข้างดีครับ นี่แต่ว่าตรงนี้นี่ การใช้ประโยชน์ใช้สอยนี่ มากเลยนะครับนี่เพราะว่าความกว้าง ทั้ง ทำบ้านได้นะครับ ทำบ้านได้อย่างแบบสบายๆเลย นะครับ แล้วก็ปลูกพืชผักอะไรต่างๆได้นี่กว้าง ความยาวเฉพาะช่วงที่ เราทำโคกไว้นะครับ ก็ ความยาวนี่น่าจะประมาณ 30-40 เมตรนะครับ น่าจะไม่อยู่นี่กะด้วยสายตานะครับ น่าจะประมาณ 50 เมตรได้นะครับ แล้วก็ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะ 20 กว่าเมตรนะครับ ก็เหลือเฟือ เหลือเฟือนะครับ ปลูกพืชผักต้นไม้ นี่ สบายสบายเลย นะครับ สร้างบ้าน นะครับ บ้านสวน นะครับ ให้ความสะดวกสบายนะครับในการ สำคัญคือการวางแผนออกแบบของเรา โอ้ท่านผู้ชมทำไมเยอะจัง <laughs> นี่นะครับ ของเจ้าของพื้นที่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ น้ำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากจุดที่ ตะพักชั้นล่างนะครับ วันก่อนนะครับ ก็ยัง น้ำยังไม่ขึ้นมานะยังเป็นโคกอยู่ รู้สึกว่าออก ซึมมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ เก็บกักน้ำนะครับ แล้วก็ ใช้ประโยชน์ใช้งานได้จริงเลี้ยงปลาก็ท่านจะเลี้ยงกี่ตัวก็ได้นะครับ เป็นหมื่นหมื่นตัวนะครับ ใน บริเวณพื้นที่ที่ทำการขุดนะครับ ถ้าเกิดว่าขุดแบบซอยร่องลึก1.50 เมตรหรือ กว้าง 2-3 เมตรนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ คือถ้าทำไปแล้ว ประโยชน์การใช้งานระยะสั้น มันจะทำให้เสียเวลาในการ ทำนะครับ เราจะคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ระยะยาวดีกว่า นะครับ ขุด แล้วก็ไม่ต้อง มีการมาแก้ทีหลังนะครับ ให้มันได้ ดีไปเลย ผลงานของเราก็จะ ออกแบบให้มันลงตัวกับพื้นที่อย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่เศษเว้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสระเก่านะครับ เราก็จะถมดินให้กว้างเลย เพื่อที่จะ ปลูกอะไรก็ได้เยอะเลยนะครับ นี่แหละ คือ การประสบการณ์ของทีมงานของเรานะครับ เพื่อให้ ได้ประโยชน์นะครับของลูกค้า สูงสุด และก็คุณภาพมากที่สุดนะครับนี่ ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ 1 งานกว่านะครับที่ถม ถ้าปกติทั่วไป ถ้าจะทำให้ง่ายก็ขุดร่องไป แต่ว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรฮะขุดแค่ร่องแบบตื้นๆมา ใส่น้ำก็ไม่อยู่ใส่น้ำไม่ได้ นี่แหละคือเหตุผลนะครับ เราจึง ทำให้มันสมดุลกับพื้นที่เลย จบทีเดียว นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เบอร์โทรก็ 093 254 5997 ขอขอบคุณสวัสดีครับ